เดี๋ยวกับพี่น้อง ป่าเนาะ ปลาตัวใหญ่เลยเนาะ ปลาไหลนี่เนาะ
ยังเหลือเท่านี้บ่
ดูผลแล้วกับพี่น้องกับปลานี่มันเนี่ย
ของแม่น้องโบนะ
จัก ปลายังไง
ของแม่น้องโบใส่สักคนนะ
นี่ครับปลาเป็นปลาน้ำโขงครับชำแหละมาเรียบร้อยแล้วนี่ ชำแหละมาแล้ว
แม่จอนได้ใส่ไว้แล้วสอบนึง มาต้องรอดไทยนะมาต้องรอด
ครับบรรยากาศ ตลาดธาตุพนม ตลาดเช้าธาตุพนมครับ บรรยากาศตลาดเช้าวันนี้ครับลูกศิษย์แสนมายัง ตลาดธาตุพนมตลาดนัดไทยลาว
ถ้าไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง
เช้าวันจันทร์ครับก็วันพฤหัสนะครับพี่น้อง
ดูแลรักษานะครับ จะสร้างอนาคตให้ลูกหลาน
เป็นบรรยากาศตั้งขึ้น ตลาดนัดไทยลาวครับ น้ำโขงแห้งไหลเลยนะ เป็นหาดกลางน้ำโขงยาวเลยวนะ ก็น่าจะยาวเป็นกิโลเลยเนี่ย นู่นเดี๋ยวเรือต้องอ้อมนะ เรือต้องอ้อมไก่เลยนะ นี่ท่าเรือ อ้อมไก่เลยเป็นกิโลเลยแหละ
คอยละว่าซุมเจ้าทิมแล้ว
กับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวก็ตั้งขึ้นครับ ไม้กวาดนี่ก็หลายนะอัน35 บาทไม้กวาด แต่อันเป็นด้ามไม้อันนี้เนี่ย50 บาท ครับ สวัสดีครับวันนี้ลูกสิบแสนมาเลาะตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ มันท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆครับวันนี้อากาศหนาวๆครับ นี่ก็เป็นแม่ค้าทางฝั่งลาวเพิ่นเอาสินค้ามาขายครับมี บักตูมแห้งครับ บักตูมแห้งปลาสมักเกลือ เทศผักชีผัก อย่างกันหลายหน้านี้ ผักเยอะครับหน้านี้ มีดอกกระหล่ำกระหล่ำครับมะกงมะเขือมะพริก บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศครับวันนี้ลุงแสนพามาอย่างตลาดนัดไทยลาว ธาตุพนม สอนพักครับ นาดิพักหลายเลย ดอกกระลงกระหล่ำขายปีกขายย่อยครับขายส่ง ครับ จะคันไหลพี่นะครับพี่น้องครับมีมักถั่ว มักขิง โอ้สอนผักงามมะลิกับ ผักเพิ่น ดอกผักบัวครับพี่น้องงาม นะ บักกล้วย วีที่ไหนแม่ค้าบักกล้วยนี่ วีละ20นะครับ วีละ20 บาทพี่น้องนะ20 บาท20 บาท ปลายังโอ้ปากกระเดิดก็ครับ มาตรงกำลัง ตัดหัวใส่ขี้เป็นอย่างนั้น ปลานึ่งไข่ โอ้ โต๊ะไอจนนวดแล้วเนี่ยไข่ลูกบ่
10 บาท 11 หน่วยร้อย
11 หน่วยร้อยเลยครับ หนึ่ง เป็นลูกแล้วบัดนี้
แม่นเป็นลูก
อ๋อครับ
เอาบอจังหน่วย
เดี๋ยวยังครับ <laughs> เดี๋ยวครับพี่น้องครับมี บักแตงไอ้ข้าวโพดครับ ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดป่า หมักนงหมักนาวครับ แต่กับบรรยากาศมันนี่ครับ ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับมักพริกกัน มักพริกขิง ครับเบิ่งครับพี่น้องครับ ไอ้ข้างหลังจะเป็นเห็ดบดครับเป็นกระสอบกระสอบเลยครับ โอ้ผัก นะครับ บักถั่วดิน ถั่วลิสงหอมหัวใหญ่ มะนองมะนาวครับ ไอ้โซนนี้ ส่วนมากจะเป็น พืชผักครับ เป็นผักตักสินค้าทางการเกษตรนะพี่น้องเนาะ ที่ครับ กำ นะครับบ่แพงครับหน้านี้ผักถูกครับ คุณครับ นะครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาว ตรงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงใน สินค้าการเกษตรครับ มีคู่แนวครับ ของอยู่ของกิน นะครับ ผักลายอีหลีครับ นะฮะ อู้กับอยู่ข้างหลังมันก็ขายเป็นถุงเป็นถุงเลย ขายยกถุงก็มีครับ นี่ครับ นะเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศตลาดมื้อนี้ครับ
ในการทานอาหารสด เพราะมันเป็นสาร
เอาเลยแม่ เออเรายังขาย แล้วมัน50
พันแก้ว ครับเดี๋ยว
ท้องเฟ้อ เปรี้ยว ถ้าถึงขั้นรุนแรงก็อาจจะเป็นมะเร็งในลำไส้ได้
ครับ กล้วยครับเอาไปเป็นรถแล้วครับเมาเป็นรถเลยครับ กล้วยดิบ กล้วยจากไอ้ ฝั่งลาวครับ นี่ก็กะหล่ำ ไม้กวาดครับไม้กวาด
ขายคันเท่าไหร่ อัน50เนาะนางขายแปลว่าเขาขายราคาส่งให้เลยนะ
ก็ จะ
แม่น
อันเท่าไหร่ก็ของจะ
50 บาท20 บาท
50 บาทว่าไม้กวาด50
50 บาท
บาทครับพี่น้อง ก็อันบางใหญ่เลยนะครับ
ใส่ดีได้มีกว่า 35
อันบางใหญ่เลยมัด
โอ้ยบ่ได้รุ่นเนี่ยพูด35
อย่างดีเลยครับ50 บาทครับ
กระลำถึงเท่าไหร่
โอ้ยครับผัก
ถุงละ80 บาท
นาวครับ บักนาวแป้น ครับพี่น้องครับ
มีอาการหรือเปล่าได้ใช้ทาบรรเทาและรักษา
ครับผักซื้อจากถุงแล้วครับซาวโล
ถ้าซื้อ2 ขวดเราคิดราคาเพียง50
ครับ
บาทเท่านั้นครับน้ำมันว่าน108
ข้าวโพด กับบรรยากาศตลาดเช้าวันนี้ครับ
เป็นยาขา บ่เป็นยาทายเด้อตัวนี้ กินแล้วพอทายโจกจ้า
บักอื้อ บักพริกบักอื้อ
ตัวนี้ขาพยาธิโดยตรง
ครับ โอ้นะครับเป็นถุงถุงเลยครับ
ได้กระเพาะ
บักพริกบักอื้อ
พยาธิในลำไส้ กินเบิดเพียงเดียว3 เม็ดนั่นล่ะ
ตอนนี้คนขายส้มครับ
ตอนแรกก็ได้ แม่กินเราแล้วก็กินได้
หนู
ตายคือเก่าอันพยาธิ
หนูหนู
เฉลิมหรอเฉลิม
อยู่ในร่างกาย
หนูที่ไม่ใช่หนู
ตัวเดียวก็มีหอยก้น
ข้าม
ไปต้องเตียนละ
หนู
ปีละโอน
สี่
ไก่ กล่องก็ได้หนูจ้ะ
กล่อง50 บาท
กล่องละ50 บาทพี่น้องได้3โต มีกระรอกน้ำ ก็มีหอย กับบรรยากาศด้วยนะครับเอ้ามีเขียดน้อง
อะไรนางแสงหอยมันคือสมอย
มีเขียด ไข่มดแดง นะครับ โอ้ครับบรรยากาศมันนี้คือคักอะไรพี่น้องครับตลาด นัดไทยลาวท่าพนม
กินดูนะคะแล้วมาให้ข่าวนะว่ามันอ่อนไหม
นี่ครับ สินค้าหลากหลายเลยครับ หน้านี้ผัก หลายหลีครับ ผู้ใดจะกินผักหน้านี้นี่โอ้ยครับสะอ่อนเลยครับ เกือกโอ้ไหวครับ ไหวมัดบักใหญ่ โอ้ยไหวบักใหญ่เลยเนาะ โอ้ มัดอะไรไหวเนี่ยครับ รถละ200-300โอ้หนักตึกเลยเนาะ ไหวใหญ่ครับ ไหวใหญ่เฮ็ดบด คน ก็ อันนี้ขายหนู ตัวละ60 บาท60 บาทขนู หนูจากธรรมชาติครับเปล่าครับ ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับ ตลาดธาตุพนมวันนี้คึกคัก คึกคักคึกคัก โอ้ส่วนมากน่าไอโซนนี้จะเป็นผัก พวกขนม นะครับพี่น้องไป รอเบอร์นี้ครับตลาดนัดธาตุพนมครับลูกสิบแสนพายางครับวันนี้ก็ โอ้หมักสลี หมักสลีโลละ6 บาทดิ มากำลังแกะเลยนะครับ กำลังแกะมักสลี กับผักกระโขกระลำผักหอมหัวใหญ่ ข้าวโพด ไหลแล้วไหลเร็ว
โลละทำไมคะนี่
ตัวละทำไม
10 บาท โลละ10 บาทซื้อซอยเฮาแน่
10 บาท
บอก
10 บาท
แม่น 10 บาท เอาเบิร์ดนี่บ่โลดอีกบ่
นะครับ มักกะลำ กะลำใหญ่แท้งั้นขายเนี่ยกะลำจ้ะ
หัว10 บาท
ฮะ
หัว10 บาท
หัวละ10 บาทปลา อันนี้หัวละ10ครับพี่น้อง หัวบักใหญ่เลยนะเดี๋ยวนี้
ไปซื้อของที่หากิน เพราะว่าผมบ่มีให้
กะลำหัวใหญ่ๆครับ
มื้อนาตกอีกมื้อนาตกอีกรถ ครับ
หมัก มาที่กะหล่ำกะไหลครับดอกกะหล่ำกับเรียกว่าดอกฟักบัวครับ ดอกกะหล่ำดอกฟักบัว ผัก พี่น้องเอ้ย เอารถมาคนเอารถครับกะหล่ำบัวละ10 บาท
เขาแคบโอ
บัวบัก้ไง ครับบรรยากาศบริเวณหน้าด่าน อำเภอธาตุพนมกับด่านตรวจคนเข้าเมืองครับ